สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ วันนี้นะคะป้าอยู่บนรถบัสค่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะในสนามบินซูริกนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ หนาวมากเลยทุกคนเสียงก็จะแหบแห้งหน่อยนะคะ อากาศวันนี้ก็หนาวใช้ได้เลยค่ะ ไม่มีแดดเลยทุกคน มีเพื่อนร่วมทัวร์หลายคนเลยนะคะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มค่ะ ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง15นาทีนะคะ ทัวร์รอบๆสนามบินนะคะ ด้านนอกค่ะ ไปกันค่ะ
Ja, jetzt haben wir, wenn Sie
เครื่องบินลำ
pünktlich oder um circa 20 vor Viertel vor 3.
เล็กนะคะ ฝั่งด้านหน้านู้น
Darum gehen wir jetzt erst ins Dock E raus und sehen Sie ganz sicher, der Flug fährt ab.
เครื่องบินก็ทยอยออกนะคะ
Und da rechts die Edelweiss.
ระหว่างทัวร์ก็มีคนขับรถก็อธิบายไปเรื่อยๆ ฝั่งขวาก็เครื่องบินอีเดนไวท์นะคะ เครื่องลำใหญ่เลยกำลังจะออกเหมือนกัน
Die Edelweiss haben wir hier Langstrecke 340er, die geht auf Tampa.
นะ โชเฟอร์ก็จะอธิบาย ไปนะคะ
Das wissen wir alle, wo es ist.
อะไรที่เห็นระหว่างทางเขาก็ จะอธิบายไปเรื่อยๆ
Jawohl, in Florida. 100 Inseln Mauritius zum Beispiel oder Sansibar, Tansania, Kilimanjaro, wo wir Trekking-Touren.
เห็นที่หน้าจอตรง นู้นนะคะ ก็6 องศาเซลเซียสนะคะ วันนี้อากาศ ดูอึมครึมมากเลยค่ะ
Malediven selbst das Projekt, das hier in Angriff genommen wird.
นู่นเครื่องบิน กำลังจะออกอีกแล้วลำหนึ่ง
Genau da, wo wir jetzt runterfahren, da kommt das neue Dock an, wird hier gebaut. Und wenn das fertig ist, wird das rechts hier hin. Es gibt auch weniger Lärm, weniger Verspätung und man braucht weniger Kerosin.
เครื่องบิน ลำนี้นะคะเพิ่ง แลนด์เมื่อกี้ทุกคน ของลุฟทันซ่านะคะ
Da kommt noch Lufthansa im Eiltempo.
มาไกลแล้ว เราเห็นชัดมากเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่ารถบัสเราก็อยู่ตรงข้างๆนี่แหละ โอ้
Eben, da haben eben die Flugzeuge haben da Vortritt, sonst werden wir überhobelt.
ใกล้มากเลยทุกคนโอ้โห <laughs>
Da haben wir jetzt gerade können feststellen.
มีการโบกไม้โบกมือให้กัปตันด้วยนะ
Lufthansa
สายการบินเฮนวาติก็กำลังจะออกนะคะ
als Unternehmer.
ไปแล้ว
Davor
ฝั่งขวานะคะ ก็เป็นเครื่องบินหลายลำเลยทุกคน หลายสายการบินเลยนะคะ เนี่ย หลากหลายสายการบินเลย
Der City Passagierflugzeug transportiert, Frachtvolumen, das wir hier
British Airways นะคะ สายการบิน British ก็กำลังจะออกแล้ว
liefern oder wo hier ankommt.
เครื่องบินส่วนตัวนะคะ
330er Maschine.
เจสเล็กก็ กำลังจะออกแล้ว2
Aber eben,
ลำนะคะ
sonst tun wir alles im Rumpf.
ตอนนี้เราต้องจอดรอ ให้ EasyJet นะคะ
Anadolu Jet gehört zu der Turkish Airlines, ist eigentlich die Tochter davon.
ที่เขาเพิ่งแลนด์เมื่อกี้นะ คะผ่าน เส้นทางเราไปก่อนนะคะ
Beides sind Charterflüge.
EasyJet ก็เพิ่ง land เมื่อกี้
Ja, das Dock hier, das wir hier sehen, da haben wir ja Platz bis 27 Leute, die können da docken.
เราต้อง จอด หลีกทางให้เครื่องบินนะ คะ เข้าตึกไปก่อน
Das ist 486 Meter lang.
ที่จะ ผู้โดยสารจะออกจาก เครื่องนะคะ
Auch noch der neueste Minergiestand.
ตึกที่เห็น อยู่ตรงนี้นะคะจำได้ว่าตอนกลับมาจากเมืองไทยนะคะเราก็ land แล้ว
Hier Swiss-Tunnelröhren rausgebohrt. Im Normalfall kommt also alle 3 Minuten ein Pferd.
ก็มาจอดตรงนี้แล้วเราก็
Die Fahrt dauert ja nur 2 Minuten.
นั่งรถ ใต้ดินนะคะ เข้าอีกตึกหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ได้กลับไทยหลายปีแล้ว
Die Flugzeug.
ตรงนี้มีแต่ตุรกีแอร์ไลน์
Swiss hat auch immer mehr von denen.
ประเทศตุรกี เห็น แวบๆนั่นทุกคนอิมิเรตเครื่องใหญ่ที่สุด
Etwa so 10 vor 3 abfliegen. Ja,
กาตาร์แอร์เวย์
oder?
กาตาร์แอร์ไลน์ทุกคนอันนี้
Das Interieur natürlich modern,
ลำใหญ่
Bedienung,
ลำนี้ลำใหญ่เลย
freundlich, das Essen, alles.
แต่ที่เห็นอยู่นั่นนู่น อิมิเรตทุกคนอิมิเรตอิมิเรตลำใหญ่
Auch die Emirates natürlich, Etihad. Und hier in der vorderen Reihe
สายการบินอิมิเรต ส วยๆนี่เครื่องบินลำเล็กนะคะของแชร์
Singapur, Thai Airways. Also.
แล้วก็ส วีท
Dann machen wir jetzt hier noch einen Schluss.
ตอนนี้ก็ออกมาพื้นที่ว่างนะคะ ฝั่งที่เ
Und schon vorher, oder, vor 25.000 Jahren, 30.000 Jahren, 40.000 Jahren, das weiss man, ist da immer wieder ein Eisgletscher ausgebrochen.
ครื่องบิน land นะคะ เส้นทาง ข้างๆนะคะ เส้นทางที่ เครื่องบิน land ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ
Und das kann natürlich wieder einmal der Fall sein, aber da sind wir ja dann auch nicht mehr da.
ไม่มีสิ่งก่อสร้าง พื้น ป่าธรรมดาเลย
Ja, da sind die Mammut rumgestürchelt da.
นู่น เส้นทางที่ เห็นเครื่องบิน land อยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น
Und im Jahr 2000, also im No muss ich sagen, etwa 2.
ฝั่งขวามือนู่นน่ะ ตอนนี้นะคะคนขับรถก็จะพาไป
Gut, wir haben die Zeit bis so Maximum
ดูเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่มี 2 ชั้นคือสายการบินอิมิเรตนะคะ
knapp 10 ab 3.
เห็นไม่ชัดนะทุกคนเห็นไกลๆนู่นน่ะฝั่งขวามืออิมิเรตลำใหญ่มาก
Airline, die da
เห็นอิมิเรตไหมคะมี2ชั้นทุกคน ตอนนี้ขับเข้าอุโมงค์ค่ะใต้ดินนะคะ
Da vorne oben an uns, da genau die
อุโมงค์ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะเนี่ย
7.
มาดูสวิสแอร์ไลน์ค่ะใกล้ๆทุกคน
Das ist die grösste Carrier in Afrika, oder? Das ist ja ein riesiger Kontinent.
สวยไหมคะ
Dort hätten wir, ohne dass da die
เอาละค่ะ คลิปนี้ขอจบ แค่นี้นะคะทุกคน
Emissionen entstehen.
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ
30 Millionen hat die Halle gekostet.
คะขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ
Auch hier links haben wir neue Standplätze.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย